ก็สวัสดีผมพบกันเช่นช่อง KhnMeuxng TOY นะวันนี้ก็ นี่เลยผมเรามี ถังป็อปคอร์นนะผมเป็นถังป็อปคอร์นโปเกมอนนะผม น่าจะฉลอง ครบรอบคริสต์มาสครับผมก็ ไม่ได้มีการ์ตูนออกมานะครับแต่ว่ามีถังป็อปคอร์นออกมาซึ่งก็งงอยู่เหมือนกันนะว่า มันมาได้ไงหรือว่าอาจจะเป็นของ เก่าจากที่อื่น อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่า ถือว่ามันมาช่วงปีใหม่เนี่ย ช่วงที่ของ เข้ามา แรกๆนะครับผมถ้าได้สังเกตนะครับคือสินค้าเนี่ย จะหายากนิดนึงครับแต่ว่าตอนเนี้ย สินค้าเนี่ยน่าจะมีเกือบทุกๆสาขานะครับแต่ว่า สินค้าที่หายากแน่นอนอ่ะอันนั้นอ่ะก็คือหัวสไปเดอร์แมนครับผมซึ่ง ตอนเนี้ยของก็ยังขาดตลาดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าทางเมเจอร์จะนำเข้ามาเมื่อไหร่ก็ เดี๋ยวไว้ถ้าได้มาจะมารีวิวให้ดูแต่ว่าวันเนี้ยเรามา พูดถึงถังป็อปคอร์น พิคาจูกันก่อนดีกว่าครับผมโอเคก็ เริ่มจากตรงแก้วกันดีกว่าครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นแก้วนะครับผมลวดลายก็จะเป็นลวดลายของ พิคาชูนะครับผมเป็นโปเกมอนภาคล่าสุดนี่เลยนะครับ ก็ใครได้ดูบ้างครับเป็นโปเกมอนภาคที่ เหมือนมีตัวเอกครับผมอยู่ทั้งหมด2ตัว ซึ่ง มีทาเคชิกับ ชื่อโกนะครับตัวเอกอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวเอกที่ชื่อว่าโกนะครับจะเป็นตัวเอกที่ แบบทำออกมาการ์ตูนเนี่ยเหมือนแบบ ทำออกมาได้ไม่ค่อย บางคนอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นักเพราะว่าเป็นตัวเอกที่สามารถ ปามอนสเตอร์บอลไปโดนตัวไหนก็สามารถจับได้เลยนะครับผมซึ่ง ก็มันจับง่ายไปนะครับ บางทีก็ไม่ได้สู้ผมปาไปปามาโดนปุ๊บก็จับได้เลยทันที โอเคนี่ก็รูปแบบตัวแก้วนะผมจะเป็นลายแค่ด้านเดียวนะครับผมนี่จะเป็นลายเต็มๆเลยครับ ถ้าใครมีประมาณสัก3แก้วเนี่ยนำมาวางเรียงกันอีก2ข้างเนี่ยก็น่าจะสวยนะครับผมโอเค ด้านท้ายครับก็จะเป็นสติกเกอร์ของโปเกมอนผมอยู่ด้านท้ายกล่อง โอเคก็ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับแก้ว ลวดลาย ถัดมานี่ที่เราจะพูดถึงไม่ได้เลยครับก็จะเป็น ตัวของถังป็อปคอร์นพิคาชูนะครับผมก็จะเป็นรูปแบบพิคาชูเนี่ยนั่งอยู่ในกล่องของขวัญนี่กล่องแบบนี้เลย ตัวเนื้องานพลาสติกเนี่ยถือได้ว่า หนานะครับในส่วนของกล่องด้านล่างเนี่ยแล้วก็ตัวพิคาชูเนี่ยพลาสติกก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันนะครับมีใส่หมวก ซันต้าด้านหลัง ตัวหางนี่ ตัวหางสามารถถอดเก็บไว้ข้างในได้ด้วยนะครับผมก็ ถือว่าสวยมากเลยแล้วก็ตัวนี้จะทำเป็นกระปุกออมสินได้ไหม แถวถ้าตามถังเนี่ยมันไม่ให้มีมาให้นะครับแต่ว่าถ้าใคร จะทำก็ทำได้นะครับอาจจะเจาะรูด้านหลังแต่ว่าไม่แนะนำครับถ้าจะให้เก็บก็เปิดแล้วเก็บเข้ามาไว้ข้างในดีกว่านะครับ โอเค รูปแบบตัวนี้ถือว่ามีความสูง แบบโอ้โห ผมคิดว่าสูงประมาณ เกือบ40 เซนมั้งครับเนี่ยน่าจะประมาณนั้นเลยนะครับ น่าจะ40 เซน เนี่ยจะลอง วัดไม้บรรทัดให้ดูนะครับผม นี่ อันนี้ประมาณถึงหมวกนี่คือ30แล้วนะครับต่อจากหมวกไปถึงหู อีกประมาณ 9-10 เซนก็รวมๆแล้วน่าจะประมาณ 40 เซนครับอาจจะต่ำกว่า40นิดนึงเซน แค่นั้นเองครับก็ ถือว่ามีความสูงและความอลังการมากๆเลยแล้วก็ ในเรื่องของราคาเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมราคาอยู่ที่320 บาทซึ่งถือว่าคุ้มนะครับผม ก็ตัวใหญ่ ราคาถูกประมาณนั้นครับ ลูกเล่นมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่มีนะครับหูเหอก็ ไม่สามารถจะบิดได้หางก็นี่ถอดเก็บได้ลูกเล่นก็มีประมาณนี้ครับ ก็มีอะไรมาก ตำหนิสำหรับผมนะจะอยู่ที่ประมาณไม่ได้จะอยู่ที่ ส่วนของเนี่ยครับรอยต่อที่เป็นแบบรอยต่อของตัว ถังนะครับผมก็ เขาน่าจะทำเป็นแบบว่า ขึ้นรูปหล่อชิ้นเดียวไปเลยครับน่าจะดีกว่าแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นงานประกอบ โอเคก็จะประมาณนี้ครับสำหรับถังป็อปคอร์นพิคาชูนี่ โอเค แล้วก็จะฝากไว้นะครับใครเป็นสาย DIY ก็ ตัวเนี่ยครับ มัน ผมเท่าที่ดูนะมัน คิดว่าถ้าเราเอาไฟใส่ด้านในเนี่ยครับตัวพิคาชูเนี่ยอาจจะ สวยกว่านี้นะเพราะว่าตัวพลาสติกเนี่ยไม่ได้หนาอะไรจะขนาดนั้นนะครับคิดว่าแสงน่าจะส่องผ่านอยู่นะครับผม เพราะว่าใครลองเอา ไฟสักหลอดหนึ่ง LED มาใส่ข้างในเนี่ยน่าจะสวยครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็มาเราติดตามชมนะครับแต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นการรีวิวการประกอบ 3 ตัวรวดแน่นอนครับผมโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ